ไปได้ไหม ชอบ
อะ
ฮัลโหลครับชื่ออะไรหรอ
ฮัลโหลครับชื่ ออะไรหรอ
พี่คนหนึ่งชื่ออะไรครับ
ฮัลโหลครับอยากเป็นแฟนนะครับ
มี แฟนยังครับมีแฟนยัง
ฮัลโหลอยากเป็นแฟนนะครับ
อะไร
อะไรแม่มึงอะ
เอ้า
พี่คนหนึ่งครับ
เอ้า
อ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลพี่คนหนึ่งคือว่าเพื่อนผมชอบแบบ
ใช่ครับผมชอบ
เพื่อนผมคนสองอ่ะ
ผมคนสามผมคนล่างครับเขาชอบกัน
ผมชอบคุณอ่ะ
อะไรให้เยี่ยฟิวเฉย
เพื่อนผมมีดอกไม้นะ
คุณสนใจรับไปไหมครับ
แล้วแต่จะ แล้วแต่จะเลือกครับเอาก็แล้วแต่ครับผมไม่ได้ห้ามอะไรหรอกครับเอาเลยครับสบาย
เพื่อนผมก็
<chuckles>
บ้านประมาณสามหลังแล้วก็รถอีกสองคัน
ไม่รู้ว่าขับเครื่องบินนะครับมากับผมปะล่ะ
ชอบไหมชอบไหม คือคุณอยากได้อะไรผมพร้อมให้คุณนะครับคุณ
ขับเครื่องบินอะ ขับเครื่องบินนะครับขับเครื่องบินนะ
คนหนึ่งครับ
เขาไม่เอามึงหรอกสภาพ
ฮัลโหลพี่คนหนึ่งครับ
หญิง
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อสุกัสครับ
เพื่อนผมฟอไปเพื่อนผมฟอไปได้ไหม
โอ้ ใช่ครับผมฟอลไปได้ไหม
ดูฮัลโหลคุณผู้หญิงมากดูนี้กับผมดีกว่าครับ ดูนี้กับผมดีกว่าครับดูจอผมสิ
อย่าไปดูมาเลยครับ คุณผู้หญิงผมฟอลไปนะครับ
กูแต่กระซิบต่อมันกูแต่
คุณผู้หญิงครับเดี๋ยวผมฟอลไปนะครับ
โอ้เขาไม่เอามึงหรอกสภาพ
ครับ
ได้ครับได้
ผมฟอร์ด้วยได้ไหมครับ
<chuckles>
ฮะ
เอาเบลเขาไปอยู่ห้องส่วนตัวกันอะเอาเอา <laughs>
ฮัลโหล
ครับใช่ค่ะ
ฮะ แล้วผมได้ไหมครับ
ฮะ
แล้วผมด้วยได้ไหมครับ
เพื่อนผมพูดไม่รู้เรื่องครับ
โอ้